คุณผู้ชมครับข้ามมาในสู่ของข่าวทางข่าวกีฬากันบ้างนะครับคุณผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาพี่พีมแล้วก็พี่เก่งนะครับไปที่จังหวัดศรีสะเกษครับซึ่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้มีการจัดแข่งขันกีฬาเปตองครับกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวครับ
ครับ
นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับเปิดการแข่งขันกีฬาเปตองสนามหญ้าจริงภายในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีขอไปครับสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษซึ่งเป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี 80 พรรษาแห่งแรกของประเทศไทยนะครับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติในด้านต่างๆครับของนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปโดยกีฬาเปตองนี้นะครับเป็นกีฬาทรงโปรดของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับที่พระองค์ทรงพระราชทานให้แก่พระสกนิกรชาวไทยไว้เพื่อออกกำลังกายโดยครั้งนี้นะครับจัดการแข่งขัน จำนวน 3 รุ่นครับซึ่งประกอบไปด้วยรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีรุ่นอายุไม่เกิน18 ปีและรุ่นประชาชนทั่วไปครับซึ่งมีนักกีฬานะครับเข้าร่วมการแข่งขันกว่า 289 คนครับเพื่อให้เด็กและเยาวชนนะครับรวมถึงประชาชนได้มีการเล่นกีฬาส่งเสริมร่างกายให้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงห่างไกลซึ่งยาเสพติดนะครับสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนรวมถึงประชาชนทั่วไปในการเล่นกีฬาอีกทั้งนะครับเป็นการส่งเสริมการกีฬาและการท่องเที่ยวภายในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษอีกด้วยครับ